สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ำคืนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยไครสต์เชิร์ชค่ะ หรือเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดค่ะ ในช่วงที่วิทยาลัยหยุดหรือช่วงปิดเทอมนะคะ นักศึกษาของวิทยาลัยต้องย้ายออกจากหอพักค่ะ และช่วงนี้แหละเป็นโอกาสอันดีที่ให้คนทั่วไปอย่างเราๆสามารถมาพักที่หอของวิทยาลัยได้ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเราไปเช็คอินกันค่ะ
ประตูใหญ่มากเพื่อนๆ ประตูแบบ เหมือนประตูเมืองอะ
ซึ่งแพรรี่ได้ทำการจองมาแล้วนะคะ เพื่อนๆคะที่นี่ไม่ได้จองง่ายนะคะ ต้องรอช่วงที่เขาปิดเทอมหรือวันหยุด แล้วก็คอยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของวิทยาลัยอะค่ะ ว่าจะมีวันว่างวันไหนช่วงไหนให้เราจองบ้าง
Sign in. I'll get your pen. So this map, SAB stands for St Aldate's Building.
Okay.
But we know it as 117, which is across the road.
Yes.
Okay, good idea.
<laughs> I could not remember.
<laughs> What you do is you go out through the gate. This is where we are here. Come out through the gate into St Aldate's, this busy road here. Turn right and head up the street. You cross over the road and you're looking for Sainsbury's.
Okay, yeah.
Just to the left of Sainsbury's is the door. The fob gets you into the room.
That is tap.
And when you go in, you just put it in a card slot.
Okay.
Keep that bit out, that bit in, and that activates the electric.
Okay.
So breakfast happens in the Grand Hall, which is up here.
Grand Hall. Okay.
So you come back over the street, through the gate, which will be open,
Go up to the gate.
round the quad, through there, and you'll see everybody go up the stairs into the Grand Hall, 8 to 9:30 in the morning.
Okay.
เราขึ้นเอาของไปเก็บกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเข้าไปในวิทยาลัยอีกรอบหนึ่งไปถ่ายรูป แพริสเข้ามาถึงในห้องแล้วนะคะ คือลืมถ่ายบรรยากาศโดยรวมในห้องนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเตรียมผ้าเช็ดตัวเตรียมสบู่เตรียมแชมพูอะไรอ่ะเป็นเซตไว้ให้นะคะ แล้วก็ถุงก็เขียนว่า Christ Church Oxford ด้วยค่ะทุกคน ถุงก็เอาไปใช้อย่างอื่นต่อได้เนาะเป็นที่ระลึกไปว่างั้นเถอะ และในหอพักนักเรียนก็จะมีโต๊ะเรียนให้ด้วยทุกคน แล้วก็มีบอร์ดไว้แปะโน้ตนั่นนี่นู่นด้วยแหละ เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรรี่จะพาเพื่อนๆเดินกลับไปที่วิทยาลัยนะ เพื่อที่จะไปเดินถ่ายรูปเดินดูห้องนั่นนี่นู่น
ทุกคนเข้าไปพร้อมกันกับปารีสเลยนะคะปารีสจะพูดเบาๆนิดนึงนะ เกรงใจ โอ้ทุกคนมืดตื้อ มีไฟแล้ว ทุกคนมันทำไมปารีสรู้สึกกลัว this way เขาบอก this way แต่ทางนี้ปิดไปไม่ได้ทุกคน อ๋อไปได้ แล้วออกมาที่เดิม อีกประตูหนึ่ง
นี่ไงเรามาถึงบันไดแล้วทุกคน บันไดนี้จะเป็นบันไดที่จะขึ้นไปสู่ห้องทานอาหารนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฉากที่เขาถ่ายทำหนังเรื่อง Harry Potter ด้วย ที่แบบว่าเด็กๆเขาจะมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนที่จะเข้าพิธีคัดสรรบ้านที่ห้องโถงใหญ่อะ
My God ทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิ พาริสให้ดูข้างบนก่อนนะคะ เราจะเดินเข้าไปแล้ว My God เขาสวยเลย
ทุกคนห้องนี้แหละเป็นห้องต้นแบบที่หนังเรื่อง Harry Potter เขาแบบว่าเอาไปสร้างทำเป็นฉากในหนังอะทุกคนจำฉากนี้ได้ไหม รู้สึกเหมือนฉันอยู่ในฮอกวอตส์เลยทุกคน สวยมาก สวยจังเลย ที่นี่เราจะเห็นโต๊ะอาหารมีทั้งหมด 3 แถวนะคะทุกคน แต่ว่าในฉากเรื่อง Harry Potter เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แถว ก็คือเป็น 4 แถวประจำบ้านทั้ง 4 ของโรงเรียนนะคะ อิจฉานักศึกษาที่นี่จังเลยค่ะทุกคนได้ทานข้าวในโรงอาหารสวยๆทุกวันเลยอ่ะ เรากลับไปหอพักกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่พรุ่งนี้เช้ามาทานอาหารเช้าที่นี่กันค่ะ สวัสดียามเช้าฉันกลับมาแล้วจ้า วิทยาลัยไครสต์เชิร์ช ทุกคนเห็นเด็กๆชุดดำป่ะ แพริสคิดว่าเขาน่าจะเป็นคณะประสานเสียงของ Oxford Cathedral หรือว่า Christchurch Cathedral ข้างในนี้แหละ เพราะว่าที่เนี่ยก็จะมีอาสนวิหาร Christchurch อยู่ข้างในวิทยาลัยด้วย มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดจะประกอบไปด้วยวิทยาลัยร่วม 39 แห่งและมีหน่วยงานทางวิชาการ 4 แผนก ใน episode ที่แล้วพาริสได้พาเพื่อนๆไปที่ Radcliffe Square ที่เป็นที่ตั้งศูนย์กลางของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดมาแล้ว เพื่อนๆสามารถไปย้อนชมได้นะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเติบโตเฟื่องฟูมากในยุคพระเจ้าเฮนรี่ที่ 2 เพราะท่านทรงห้ามไม่ให้นักศึกษาชาวอังกฤษไปเรียนที่มหาวิทยาลัยปารีสซึ่งในยุคนั้นมันก็มีเรื่องความขัดแย้งกันระหว่างนักศึกษาและชาวเมืองออกซ์ฟอร์ดอยู่เหมือนกัน ทำให้มีนักวิชาการบางส่วนหนีไปเมืองเคมบริดจ์และก่อตั้งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ขึ้นมา ภายหลังมีการจับคู่กันพัฒนาการศึกษาที่มีนโยบายไปในทิศทางเดียวกัน เลยรวมเรียกชื่อว่าออกบิดมีงานแข่งขันทางวิชาการระหว่างกันของออกซ์ฟอร์ดและเคมบริดจ์ หากให้ปารีสมองภาพก็คงออกแนวคล้ายๆงานเชื่อมสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ละค่ะ และอย่างที่บอกไปว่ามหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดมีวิทยาลัยร่วมและหน่วยวิชาการรวมๆทั้งหมด 43 แห่ง และหนึ่งในนั้นก็คือวิทยาลัยไครสต์เชิร์ชแห่งนี้ค่ะ วิทยาลัยไครสต์เชิร์ชนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีทั้งส่วนของวิทยาลัยและอาสนวิหารออกซ์ฟอร์ดหรือว่า Cathedral of Oxford อยู่ด้วยกันที่รวมกันเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ซึ่งเพลิสจะพาเดินดูเต็มๆใน episode หน้านะคะ แต่สำหรับวันนี้เราไปทานอาหารกันก่อนค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงนาฬิกาไหม นี่เสียงจริงเลยนะ เสียงดังมาก 8 โมงพอดีเลย ตีตอน 8 โมงเช้าพอดีเลยอะเมื่อวานเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้องอาหารเปิด 8 โมงถึง 9 โมงครึ่ง นี่ก็คือ 8 โมงพอดีเลย เวลาห้องอาหารเปิด ทุกคนดูสิสวยมาก Hello, good morning. Do you need this?
You're very welcome. You are the first time?
Oh, yes.
Okay, I want to tell you right now what you have to do. This is the beautiful hall, most big one from Oxford and Cambridge. This one. So, but I leave you to have breakfast first, yeah?
Okay.
You have to take straight from here, yes? And after that, you go on there.
Yes.
To the beginning, you have continental breakfast, yes?
Uh-huh.
After that, you have orange, water, milk, fruits, yogurts, yeah? You take what do you like. After that, you have hot breakfast, cool breakfast, yeah? English breakfast. You take exactly what do you like. How much you like, it's no any problem. After that, you have coffee and tea. Is what you take coffee and tea. And you sit what you like to sit on this table here.
Uh-huh.
That one top, no, because today is reserved for somebody else.
Okay.
Okay?
Yes.
This one only?
Yeah, this one, this one, this one, that one, that one, that one.
Anywhere, but not up there.
On the top, no, today. Maybe tomorrow, yes.
Okay. <laughs>
Okay, enjoy.
Thank you. ทุกคน
You have to take the plate.
ทุกคนนี่ก็จะเป็นอาหารเช้า แพริสคิดว่าแพริสจะเอาคอนเฟลก Good morning. Thank you.
กินข้าวเสร็จ9โมงพอดีเลยทุกคน นาฬิกาก็ตีบอกเวลาอีก สงสัยจะบอกทุกชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย ปารีสขอตัดการชมวิทยาลัยไว้ใน episode หน้านะคะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไป check out ออกจากหอพักกันค่ะ ทุกคนนี่ถึงที่พักของเราแล้วจ้า เราอยู่หอนี้เลยจ้ะ ดูสัญลักษณ์หอสิ คืนกุญแจห้องพักง่ายมากทุกคนแค่หยอดตู้แต่ว่า ใส่ยากเหลือเกิน มันแน่นน่ะ สำหรับวันนี้แพริสลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ